ครับ ถึงหน้างานแล้วครับผม ถึงอู่หม้องเพิ่นซื้อมาแล้วครับผม นี่แหละครับหม้องอู่เพิ่นอยู่แถววังน้อยครับผม ขาเข้ากรุงเทพ กำเขาแน่กำเขาแน่
กำเขาได้ไหม กำเมื่อกี้
ฟังพุ่นฟังพุ่นกำเขาแน่ฟังพุ่นอ่ะ เออ
กำอีกกำได้หลายเลย เออพอย่างไปย่าง บอกทางมาหน่อยบอกทางมาหน่อย
<laughs>
ว่าหักอะไรลูกน้องผม
เออ
ฝึกให้มันขับไม่ซื่อเลย
เออ เออ
เมื่อฝึกกับว่าได้ต้องฝึกมัน
แม่นอยู่ครับต้อง
ยามเขาบ่อยู่มันลำบาก
ต้องต้องเอาให้ชิน ต้องเอาให้เป็น
อืมเอา จริงกูผู้เดียวกูผู้เดียวว่าได้กัน ต้องฝึกให้เป็น
<laughs> ที่ถาตะกูนี่หว่าติ
เออ
สู้ก็เอาลงเลยสู้กันมา ต้องเอาให้เป็นเลยเนาะ
เออให้เป็น
เออ
ยกมุมขึ้นหน่อย
ยกบุมกันหน่อย ไปยางยางยางไป เดินไปด้วยเบี่ยงไปด้วยเดินไปด้วยเนี่ยเออ โอ้ยไอ้ซัมซุงแผ่นมันสั้นนี่ว่ะ
ไอ้แท็กเล็กครับป๋า
แผ่นสั้นโซ่ไม่ได้เลย
ใบเล็ก ใบไอแท็กใบเล็ก
เออ
แต่ไอ้นู่นน่ะใบใหญ่
มันแยกได้ป่ะเนี่ยมันแยกได้ป่ะไม่รู้อ่ะ มันแยกได้ไหม เออ ได้แน่นะ ไม่ลองแยกให้ผมดูก่อนนะ เออ โอเคโอเค เอาเราเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองแยกลองดู แยกได้แยกได้ แยกได้บ่ได้แน่นานนี่แยกได้อย่างเดียวมึงอ่ะ
<laughs> ยังไงผมก็ได้อย่างเดียวใช่ไหม
เอออยากได้อย่างเดียวพอได้ขึ้นน่ะ
<laughs> เออ
แล้วขนาดส่งตำแหน่งให้ยังไปได้ลงโม่ฝั่งตรงข้ามศิลาดีไม่เข้าไปกัน <laughs> อยู่ลงโม่อยู่คนละฝั่งกันน่ะ
ลงโม่ตัวหนึงเขาไอ้ปิดกิจการลงโม่ตัวหนึงเขายังเปิดกิจการอยู่เนาะ
ไปเลยไปเลย